ล่ะสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยนะ ผมอ่ะก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนั่นเอง เย้ ซึ่งก็วันนี้เนี่ยนะ ผมอ่ะก็มาอยู่กับป้อมปราการของผมนั่นเองนะ อันนี้คือป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุด และคงเออคงความแข็งแรงเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายนอกกันดีกว่า ถ้าทุกคนอันนี้ถ้าถ้าทุกคนยังไม่เชื่อว่าป้อมปราการผมอะแข็งแรงใช่ปะ เดี๋ยวผมจะมาทำอะไรให้ดูกันแล้วกัน คือทุกคนสงสัยใช่ปะว่า เฮ้ยเอา ที เอ็น ที มาระเบิด มันมีบางคนบอกว่า เฮ้ยเอา ที เอ็น ที ระเบิดแล้วมันจะแล้วป้อมปราการมันจะพังไหม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าป้อมปราการมันจะพังหรือเปล่า นะ จุดเลยจุดเลย redstone torch โอ้แตกไปแล้วหนึ่งอัน โอ้โหไม่น่าจุดไฟบอมเลย โอ้โหแตกไปแล้วหนึ่งอันเลย โอ้เดี๋ยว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 ต้องสร้างใหม่นะเนี่ยเพราะมันพังไปแล้ว มัน มันพังไปแล้วบางส่วน แต่เราก็ยังคงสร้างเหมือนเดิม เดี๋ยวเอาไฟบอมมาก่อน อ่ะ อืม ไม่น่า ไม่น่าจุดเลย แต่ทุกคนก็คงเห็นแล้วล่ะ ว่าป้อมปราการผมแข็งแรง ไม่ ไม่เปราะ ไม่บาง โอ้โห กระจกถึงก็หลุดเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามีกระจกใช่ปะ เดี๋ยวเราจะเอามาปิด เอาล่ะ นี่นี่คือกระจก เดี๋ยวเราจะมาปิดเออป้อมปราการนะ เราจะมืดแล้วจะมืดแล้วทำ set day ทำ set day หวังว่าซอมบี้ก็คงจะยังไม่มา โอ้โห แมงมุม อันนี้คือป้อมปราการของข้า มาให้ยิงสักทีดิ สเกลลิตัน เออ เฮ้ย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 จะหนีไปไหนแก จะหนีไปไหน เออ ตายซะเถอะ แหม อย่ามาซ่าไอ้หนู บอกแล้วว่าอย่ามาซ่า ตอนนี้เนี่ยนะเราก็ต้องหาเนื้อก่อน เพราะว่าเราจะต้องเออมาไว้กินใช่ปะอ่า นี่อ๋อ เออ จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน ไอ้ข้าข้าข้าเดี๋ยวนี้ ไปไหน ไปไหน เออ แหม แบบนี้ก็ง่ายสิครับคุณ โอ้โห มากันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย โอ้ย ค่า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  ก็ สเกลตันก็แค่เป็นได้ที่ขี้เอง เออ แหม่ อยากตายก็ไม่บอกเนาะ เฮ้ย มา เดี๋ยวเราเข้า เออ เข้าป้อมปราการดีกว่า เดี๋ยวเราจะเอาของไปเก็บ มา เดี๋ยวเอาของไปเก็บนี่ อันนี้คือเออที่พ่นไฟบอมนะครับ เฮ้ย ทำไมมันออกไปสีแปลกๆวะ นี่คือไฟบอมนะครับ เออ เดี๋ยวเจ้าหมูก็จะได้โดน เอ้า เฮ้ย ฝั่งนี้ต้องโดนแล้วล่ะ เฮ้ย เจ้าหมูน้อยไม่โดนได้ไง อ่าล่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเออที่เปิดปิดไฟอะไรประมาณนี้ แล้วก็ภายในบ้านผมอ่ะ ผมอ่ะก็ทำการเออปูเพจเสร็จเรียบร้อย เนียนปะ สวยปะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวนอกป้อมปราการเดี๋ยวเราจะปลูกดอกไม้ด้วย เพื่อเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวดูแบตก่อน เท่าไหร่ละ แปดสิบเก้าละ มา เดี๋ยวเราจะเริ่มปลูกดอกไม้กันกว่าเลย มา เดี๋ยวเอาดอก เห็นปะไอเทมมันหายไปแล้ว ว้าย เอาล่ะ ซึ่งตอนนี้ อันนี้คือเออหน้าป้อมปราการผมนะเนี่ย เออ ผมก็เลยจำเป็นต้องเออปลูกดอกไม้ด้วย เพื่อมาดูสวยงามนะ อ่า เออ อย่างเงี้ยแหละ ถึงเขาจะเรียกว่าสวย เดี๋ยวเราเอาขนแกะด้วย เออ แบบนี้แหละ โอ้ สวยดีนะเนี่ย อ่า ผมถือว่าป้อมปราการผมอ่ะก็สวยดีนะ แต่ว่ามันเป็น obsidian ไง มันจะได้แบบว่า ไอคนที่มันจะมาทำลาย มันจะได้ทำลายแบบว่า หงุดหงิดหงุดหงิดไง เออ เพราะว่า มันจะได้บทแบบว่า เออ เฮ้ย ทำไมมันไม่แตกสักทีวะ เออ อะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่ง ซึ่งผมอ่ะก็จะขอ ขอพอไว้สำหรับป้อมปราการไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็ iron golem สามตัวก็หายไปแล้วด้วยที่ผมสร้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ เอาล่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฮู้ฮู้